สบายดีมื้อนี้เฮาสิพาทุกคนมาดูที่พักสปป.ลาวคืนละ300,000 กีบ อันนี้คือที่พักที่เชียงขวางค่ะทุกคนค่ะ
ห้องนี้เท่าไหร่ดาว
ห้องนี้300,000 กีบจ้า
ประมาณ 440 บาท
ใช่
ห้องนี้นะครับ300,000 กีบ
ภายในห้องจะเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน อันนี้เป็น2เตียงนะคะ คืนนี้เรานอนห่างกันสักพักที่รักจ๋า
300,000 กีบประมาณ440 บาทใครว่าไม่แพงบ้างกดบวกหนึ่งมาหน่อยห้องนี้ เดี๋ยวมาดูห้องน้ำ เฮ้ยมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะนี่มีไดร์เป่าผมให้ด้วยเฮ้ยนี่
นี่ อันแบบใหญ่เลย นี่
มีอุปกรณ์อะไรให้บ้างคุณดูหน่อย
มีหวี ยาสีฟันนะคะ แล้วก็แชมพูสบู่
เฮ้ยประมาณ400กว่าบาทไม่แพงนะ
ใช่
300,000 กีบนะครับอันนี้ผมเทียบอัตราแลกเปลี่ยนในช่วงนี้นะครับ
อันนี้จะเป็นเตียงคู่นะคะ ทุกคนจ๋า
ม
ข้างในห้องก็จะเป็นแบบนี้ มี
ีแอร์
แอร์ มีพัดลม
มีพัดลมมีทีวีมีโต๊ะ โอเคมีน้ำดื่มให้
ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า
โซฟาเฮ้ยนี่ มีอันนี้ด้วย
วางของได้ มีกาต้มน้ำร้อนด้วยจ้า
อันนี้อยู่ที่เมืองเชียงขวางนะครับหรือไม่ก็ภาษาลาวเพิ่นเซี่ยงขวาง
เสี่ยงขวง
เซี่ยงขวางใครเคยมาบ้างใครเคยมาบ้างคอมเมนต์หน่อย
โพนสวรรค์
เขาเรียกเมืองโพนสวรรค์แขวงเชียงขวางโอ้ย
แม่นแล้ว
<laughs> บอกยาก
อ๋อ
อ๋อมันเป็นวิว โอเคปิดไว้กัน เอาดาวลองเปิดไฟตรงหัวเตียงนะ ปึ๊บ
ไฟหัวเตียงก็มีจ้า
เฮ้ยผมว่าราคาโอเคนะ
ใช่
ประมาณ440 บาท
มึงก็สิเบิ่งเตียงหนุ่ม
เอาลองโดดมึง
400 บาทเตียงหนุ่มบ่เตียงเป็นจังได
หนึ่ง หนึ่งสอง เตียงหักของเขาซะหรอ
หายเหนื่อย
ไม่ถ้านอนฟังไหน เอาเดี๋ยวนะโอ้น้อยออกโอ้น้อยออกหนึ่งสอง เฮ้ย
ฉันนอนนี่ ฉันนอนนี่
เอาเขานอนตรงนี้ก็ได้เอาเก็บของกัน
คืนนี้เรานอนคนละเตียง
อันนี้อยู่ที่อะไรนะเมืองโพนสวรรค์นะครับ
โรงแรมชื่อครัวโกโกกัว
ไม่ใช่เป็นแบบเป็นภาษาเวียดนามนะ
ใช่โกกัว
กอยโก
คอยกัว
กอยโกเซียงขวงโฮเทล
มันออกเสียงยากเนี่ย
รู้ ตอนแรกผมพยายามอ่านนะอ่านไม่ออก
คอย โกกวย
เลยถามกอยโกเอาห้องประมาณนี้นะทุกคนนะรีวิวเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนได้ดูนะเผื่อใครแบบ
ใช่ค่ะ เผื่อใครผ่านมาแถวนี้
มาเที่ยวเชียงขวางเนี่ยห้องประมาณนี้เอางี้ผมจริงๆผมอยากให้ดูเฉยๆว่า
ใช่ ลองมาพักได้
ห้องนี้ประมาณ400 บาทใครว่าไม่แพงกดบวกหนึ่งมาหน่อย
คอมเมนต์มาค่ะทุกคนจ๋าว่าเข้ามาแล้วของเป็นจังไดเราก็อยากรีวิวให้ทุกคนเห็นนะคะนี่รีวิวแบบเรียวๆเลย
นี่ครับห้องนี้จริงๆเวลาเราไปแล้วก็ไปพักตามที่ที่เราแบบอยากไป
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปกินอะไรเที่ยวอะไรรอติดตามด้วยเด้อบ๊ายบายส่วนวันนี้ขอตัวพักผ่อนก่อน Good night จ้าบ๊ายบาย
เฮ้ยเอาของมาเก็บเอาของมาเก็บ มีตู้เย็นบ่ มีบ่นี่เปิดดู มาดูนะมีตู้เย็นไหม
โอ้มี
โอ้มี
เด็กบังนัดมา
อันนี้อะไรที่เราไปซื้อเลยนะหมู่บ้านอะไรนะ
ริมทาง
ผาเพิงหมู่บ้านผาเพิง
แมน
นี่
บักนัด
อร่อยมากนะอะไรนะสับปะรดที่สปป.ลาวนะบอกนัดคือสับปะรดนะครับ
ใจเย็น เอาเสียบปากที่ไหน
เสียบเอาได้เสียบหายเอาว่างเหมือนกันว่างเหมือนกันแช่ไว้ โอเคเดี๋ยวเราเก็บของก่อนทุกคน